ค่ะสวัสดีนะคะวันนี้เราจะมาแกงเขียวหวานนะคะ นี่ค่ะเมนูแนะนำของเราก็ ลูกชิ้นนะคะ แกงเขียวหวานแกงเผ็ดเขียวหวานลูกชิ้น มะเขือพวงกับมะเขือเปราะนะคะ เป็นแกงกะทิค่ะ นี่นะคะเป็นแกงกะทิเลยนะจ๊ะ เปิดไฟอ่อนหน่อยนะคะ มาเลยจ้านี่ค่ะ นี่นะคะ ขอโทษนะคะให้ใกล้ๆหน่อย ค่ะ แกงเขียวหวานค่ะ เคี่ยวน้ำก่อนนะคะเราใส่ มะเขือเปราะกับมะเขือพวงนะคะเหลือแต่ใบ โหระพาเราจะใส่ที่หลังนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะมันๆหน่อยนะคะ ลูกชิ้นเราใส่เยอะเลยจ้ะ ค่ะวันนี้เราแกง เน้นเราใส่สองอย่างมะเขือเปราะกับมะเขือพวง เมนูแนะนำชวนกินให้อิ่มท้องกันค่ะ ทำเองกินเองเลยจ้า กินกับขนมจีนก็ได้นะคะขนมจีนอร่อยอร่อยนะคะ กินขนมจีนนะคะ ข้าวหรือขนมจีนก็ได้นะคะ รสเข้มข้นเลยจ้ะประมาณ1ถ้วยนะคะ กะทิ1กล่องเล็กนะคะ เราใช้กะทิกล่องนะคะ แล้วมะเขือพวงแล้วลูกชิ้นแค่นั้นนะคะ อากาศร้อนมากเลยนะคะเนี่ย บรรยากาศร้อนมาก ค่ะเราปิดแก๊สแล้วนะคะเพราะว่า ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ แล้วเราก็จะใส่ใบนี้นะคะโหระพาไป ค่ะ โหระพาบ้านค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า อร่อยนะคะใส่โหระพาแล้วกลิ่นมันหอมมากนะคะเราใช้ถ้วยเล็กดีกว่านะคะ ประมาณ1ถ้วยเล็ก ค่ะ ตักลงไปเลยนะจ๊ะที่เห็นเห็นนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะเราจะให้เห็นตรงนู้นเนาะ ค่ะนี่นะคะไส้ลงไป ลูกชิ้นเห็นไหมคะ อากาศก็ร้อนร้อน เราเอาน้ำขลุกขลิกเข้าไว้ ไม่ใส่น้ำเยอะ ไม่ใส่กะทิเยอะนะคะ กินกะทิทุกวันก็ไม่ได้ ใส่กะทิขลุกขลิกขลุกขลิกนะคะ ใบโหระพา ค่ะ ตักเข้าไว้ตักเข้าไว้ นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะน่าทานไหม เอามองใกล้ๆเลยจ้า ใกล้ๆเลยนะคะ ก็เป็น แกงเผ็ดเขียวหวานลูกชิ้นนะคะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะอร่อยไหมน่าทานด้วยจ้า นี่นะคะ ก็ กะทิประมาณ1กล่องนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบาย ไปแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะ หกเลยจ้า